สืบเนื่องจากการเสียชีวิตปริศนาของนายพิชิตหรือเสี่ยต้น ทางครอบครัวติดใจการเสียชีวิต จึงร้องเรียนไปทางทนายเดชากิติวิทยานันท์เนื่องจากถูกลอบยิงในพื้นที่สน.วังทองหลางมาก่อน ซึ่งทางนางสาวณปภัสหรือเจนน้องสาวผู้เสียชีวิต พร้อมกับนางสาวหมวยลูกพี่ลูกน้องของเสี่ยต้น ที่เป็นพยานปากสำคัญในคดีลอบยิงเสี่ยต้น ได้เดินทางมาที่สน.วังทองหลาง หลังจากที่ถูกโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาข่มขู่คุกคาม และถูกชายปริศนา3คนสะกดรอยตามคุกคามถึงคอนโด ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์พร้อมครอบครัวของเสี่ยต้น ได้ออกมาเปิดใจพร้อมยืนยันติดใจการเสียชีวิตของเสี่ยต้นตั้งแต่แรก โดยหลวงพ่อวสานพ่อของเสี่ยต้นเล่าว่า ภายหลังจากนายต้นเสียชีวิตจะเคลื่อนย้ายศพออกไปผ่าพิสูจน์ แต่เนื่องจากครอบครัวไม่มีเงินจ้างรถและจ้างแพทย์ชันสูตร ก็ไม่รู้จะทำยังไง จนกระทั่งช่วงเช้าของอีกวัน หลวงพ่อไปเคารพศพที่บ้านนางสาวมดภรรยานายต้น ขณะที่กำลังจุดธูปนางสาวมดได้เข้ามานั่งข้างๆ แล้วบอกว่าถ้าเอาศพไปผ่าพิสูจน์ แล้วเจอสารที่ทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ ประกันจะไม่จ่ายเงินให้ แต่ถ้าไม่ผ่าพิสูจน์จะได้เงินมาบ้าง แล้วจะถวายให้ 2-3 ล้านบาทเป็นค่าใช้จ่าย จากนั้นหลวงพ่อก็ได้ตอบกลับไปว่า ปัจจัยที่จะถวายให้หลวงพ่อขอไม่รับ แต่ตอนนี้แม่ไม่มีที่อยู่ขอไปอาศัยอยู่ที่คอนโด ขอคอนโดนี้ให้แม่ได้ไหม และสร้างกุฏิถวายสงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้นายต้นหนึ่งหลัง หลวงพ่อขอแค่นี้ส่วนปัจจัยที่จะถวายหลวงพ่อไม่เอา
กำลังนั่นกำลังจุดธูปอยู่มดเขาก็เดินมานั่งอยู่ข้างๆ เขาก็บอกว่า ถ้าเอาศพไปผ่าพิสูจน์แล้ว เกิดเจอสารอะไรกับสารที่ ทำให้กล้ามเนื้อมันใหญ่อะไรเงี้ย ทาง ประกันเขาจะไม่จ่ายเงิน เขาบอกว่าถ้าไม่ผ่าพิสูจน์ ก็จะได้เงินมามั่ง แล้วเขาก็จะ ถวายให้ 2-3 ล้านเขาว่างั้น เพื่อที่มาเป็นค่าใช้จ่าย แต่อาตมา ก็บอกดึงก็บอกก็คือพอเขาบอกอย่างนี้อาตมาก็เลยเรียกเขาออกมาอยู่ตรงหน้าบ้านสนามหญ้า ก็มาคุยกัน บอกปัจจัยที่จะให้เนี่ยอาตมาไม่เอาหรอก ตอนนี้แม่เขาก็ไม่มีที่จะอยู่เขาไปอาศัยอยู่ที่คอนโด ขอคอนโดเนี้ยให้แม่เขาไปซะ หมายถึงว่าโอนให้แม่เขาไปซะเพื่อจะได้มีที่อยู่อาศัย แล้วก็ สร้างกุฏิถวายสงฆ์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับในต้นซะหนึ่งหลัง หลวงตาหลวงพ่อก็ขอแค่นี้หมายถึงว่า เรื่องปัจจัยที่หนูจะให้ไม่เอา ขอเป็นที่ว่า ยกคอนโดให้แม่เขาซะ แล้วก็ สร้างกุฏิสงฆ์ถวายสร้างกุฏิถวายสงฆ์
ด้านนายตั้งสามีของนางสาวหมวยลูกพี่ลูกน้องของเสี่ยต้นและเป็นผู้ที่เห็นและถ่ายภาพหน้าศพที่มีลักษณะสีดำคล้ำพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ตัดแต่งภาพตรวจสอบต้นฉบับจากมือถือตนได้เลยตอนนั้นผิดสังเกตเหมือนกันว่าตั้งแต่รดน้ำศพหรือพิธีต่างๆไม่มีใครเปิดผ้าเลยจนกระทั่งก่อนที่จะเผามีญาติโวยวายขึ้นมาว่าทำไมไม่เปิดหน้าเลยพอเปิดออกมาก็เห็นว่าดำมากและมีเลือดไหลบริเวณจมูกคนในงานก็เริ่มมีการพูดคุยกันแต่ทางภรรยานายต้นไม่ได้พูดอะไรนอกจากนี้ยังสังเกตว่าทำไมรีบเผาและเผาศพวันศุกร์ซึ่งปกติจะไม่เผาศพวันนั้นกันส่วนนางประภาพินแม่ของเสี่ยต้นกล่าวว่าก็สงสัยว่าทำไมสภาพศพลูกชายถึงดำขนาดนี้ดำเหมือนถ่านแต่ไม่ได้ถามอะไรทุกคนรู้อยู่แก่ใจทางฝ่ายภรรยาของลูกชายจัดการเองหมดหลังจากเผาศพลูกชายไปแล้วยังไม่ได้คุยกับลูกสะใภ้และยังไม่ได้เจอกันส่วนปัญหาความขัดแย้งของลูกชายไม่เคยมี มีแต่ภายในบ้านก็มีแต่ครอบครัวเขาแบบผัวเมียทะเลาะกันคนใกล้ตัวเท่าที่ทราบก็ไม่เคยมี
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง EasyYukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโหเป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ